กูก็เปลี่ยนคาร์ดดีกว่าคาร์ดนี้แม่ง โดยโทษไอ้เหี้ยเปลี่ยนไม่ทัน
โอ้ย ไม่ทัน ไม่เป็นไรเดี๋ยวต้องออกไปล็อบบี้แล้วก็ไปเปลี่ยนคลาสดีกว่าวะ เวลามึงมันน้อยเกินอ่ะ
15 วิเองไอ้เหี้ย
อ๋อ แหลกชีหายไอ้เหี้ย
แค่กูรอโหลดหน้าขึ้น interface อ่ะกูก็ใช้เวลาไปแล้ว5 วิอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ผมเก้าไม่ได้ป่าเปิด
แต่ตรงปะถ้าเมื่อกี้มึงกับมึงไม่บอกว่าอ้าวตอนนี้อ้าวนี่เหลือกูกับเหลือแพรนะกูจะคิดว่ายิงเหลือน้องเขาอยู่ตอนแรก
ไม่เหลือแล้วไอ้ตายตามมึงไง
ไม่เห็นด้วย
<laughs> กูเปิดมาปุ๊บแม่งชื่อดำแม่งสองคนเลย ตอนแรกตอนหลังจากมึงไปอ่ะกูยังเห็นน้องเขาอยู่นะ ตกปลา MG จิวเลยตกปลา
เอาไม่ลุงตายได้ไงวะ
แม่งไอสัตว์กูยิงไปเลยแล้วมึงยังไม่มีเหรอวะเนี่ย โคตรดีเลยไอ้สัตว์
ต้องดักหน้าเยอะต้องดักหน้าเยอะเลย
กูดักแบบไกลสุดๆอะไอ้เหี้ย ยังไม่ต้องประมาณไหนวะ
มีไฮโลด้วยนะไฮโลสองสีระวังด้วยนะพวกมึงอ่ะ เดี๋ยวอุ๊ย ทำไมกูเดินเหมือนตกรูวะเมื่อกี้อะไรวะ คิดผมเล่นไงครับ ก็ง่ายๆครับก็แค่ถือสมุดเวทแล้วก็กดยิงเวทใส่แค่นั้นเลย ไอ้ส่วนไอ้สมุดเวทอ่ะมันจะมีเวลา
เอ้า
drop ของมันอยู่ให้น้องค่อยค่อยตามไปเก็บ
ไม่เคยได้คาร์ดจริงๆเหรอ
สมุดเวทถ้าน้องเก็บได้อ่ะมันจะไอ้ธาตุที่ยิงออกไปมันจะเปลี่ยนธาตุไปเรื่อยๆ
โอ้โห คนวาร์ปได้ก็วาร์ปได้กันกระจุยเลยตอนนี้อุ้ย ลวง
คุยอะ
อุ้ยเฮียเซิร์ฟนี้โคตรแย่เลยว่ะ
วาร์ปได้อะ
แหลกอะไอ้เหี้ยดีเลยแบบ กูต้องยิงประมาณหลักร้อยวิอะไอ้เหี้ยถึงแม่งจะโดนอะไอ้เหี้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยในดิสกูแบบไอ้เหี้ยแบบดิสแบบตัวแดงแป๊ดเลยไอ้เหี้ยฝนตกอีกอะกูจะรั่วไอ้เหี้ย ผมเข้าไปในป่าเปิด เหี้ย
โอ้ยไม่ต้องลุมก็ได้นะ
อีดอกเอ้ย
โอ้ยมึงใครเนี่ย เกะกะเรียบร้อยแล้วกูแตกเลย
เกม
พี่เจมาวันนี้แบบเจ
ดับ ตอนนึงสักครู่ไปเอาที่นั่น จะเอาชีวิตมึงกัน
ในกล่องแล้วกันกูไว้ในกล่องมึงไปเอาแล้วกัน นกโดโด้เกิดว่ะใครเอานกโดโด้บ้านเราไปยัง
ยังไม่มีก็เอาไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวพวกมึงจะรวมพลังกันทำเฮียอะไรพวกมึงคนละสีนะเฮีย
กูอยู่บ้านอ่ะกูไม่จำเป็นต้องใช้อ่ะ
แม่งเอ้ยมึงโชคดีจังวะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยนก
เฮ้ยเฮียเฮีย
เดี๋ยวกูเอาบ้านมึงออกเลยดีกว่าเริ่มรำคาญละ เอาบ้านมึงออกเลยดีกว่า เอ้า
มาแล้วนะสีชมพูด้านขวา ยิงสกัดหน่อย
แพ้สกัดยิงสกัดได้
โอ้ <laughs> กูรอ defense กู
ไอ้ reflex กู reflex กูไม่ดีเฮีย
เอาดิ
แม่งไม่ได้เล่นนาน กูกระจอกขึ้นเยอะเลยเฮีย ของไหนเฮียไม่เกิดของใครก็ของใครของมันก็ของมัน
อยากให้ใครกูอยากให้กูรู้นะว่าไอ้เหี้ยเพชรในกล่องหรือ emerald ในกล่องหายไปเพราะอะไรอ่ะ ไอ้กูรู้ไปหมดนะบ่อยไหม
เห็นกูเอาไปยังล่ะ
แต่ก่อนนี่หายไปทุกครั้งไงฮะ
เฮียมันแต่ก่อนป่ะไอสัตว์
คนเราอ่ะโจรสันดานโจรยังเป็นสันดานโจรมันยังค่ำเลยไอ้เหี้ย
เฮียกูยิ่งเป็นเมนกูยิ่งงุนหงิดอยู่ไอสัตว์มากล่าวหากูเฉยไอ้เฮีย
คำพูดมึงยังอยู่ในชั้นศาลเลยสัส
พ่อมึงเฮีย ไอสัตว์อยู่ดีมาพูดว่ากูฆ่าไปแดกโอ้โหไอเฮียมึงดีมากมั้งไอเฮีย
ดีกว่ามึงอ่ะ
ดีโอ้มึงดีกว่ากูนะ
อยู่ละน้อง
เฮ้ย skeleton ใครวะน่ะ
ก็ฝั่งของข้ามไงมันมีเขาอะ
ทำไมมาเดินมาบ้านเราวะ
มันอยู่หน้าบ้านเราเนี่ยแหละไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหแม่งมาเต็มเลย
ชิบหาย อาชีพหายแล้วไอ้เหี้ยกูเดินเก็บเพชรที่เชี่ยฝูง skeleton เดินเข้าบ้าน เฮ้ยมันจะขุดแล้วมันจะขุดแล้ว เฮ้ยกันทันกันทันกันทันเฮ้ยไอ้เหี้ยเพชรเต็มไปรอบกูเนี่ยมันเอาไปละ
ขุดแล้ว
โอ้โหมันได้ของไปหมดเลยวะชิบหายละ
แล้วไฟแบบไฟแม่งก็ได้ฟาร์มฟรีเลยนะ
โอ้โอ้โอ้น่าจะยอมน่า
โอ้โหแหลก
จะต้องยอมแล้ววะเพลงไม่ไหววะ
แหลกมาก แหลกมากแหลกมาก
สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว ไอ้เหี้ยมันติดไฟอ่ะไอ้ปืนไฟแม่งมันตัดเลือดอ่ะ
ปืนไฟไม่ใช่ปัญหาปัญหาคือ skeleton เยอะแล้วมันก็ knockback โหควยเลยก็ไม่รู้ โอ้ทิ้งของเลย
ตุกจัดอะไอ้เหี้ย
กูไอ้ skeleton เนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกแต่กูไอ้ปืนไฟอะแหละมันเลือดมันหวบอ่ะ
ใช่ โอ้ยเป็นกูมา
เอ๊ะ กูว่านะ
ระดับถาวรไปแล้วเมื่อกี้ ก็เสียดายว่ะความเร็วกูหายเลย
เฮ้ยสองตัว ได้ป่าวะ มันอยู่กันกี่ตัวเจ
ตอนนี้อยู่ตรงพวกกูตรงกลางสองตัว
สองตัว วอลเลยล่ะ
ไม่ไหวว่ะกูโลเลยโดนไฟแป๊บเดียวนี่กูโลนี่กูกรอบเพชรนะเว้ย แม่ง ability ตอนนี้แม่งแตกเยอะมากอ่ะ
โอ้โหไม่ได้ว่ะไม่ได้ไม่ได้
ไม่เป็นไรกูจะสืบทอดเจตจำนงของมึงเอง
ฝั่งซ้ายนะฝั่งขวามือฝั่งขวามือมึงอะถ้ามึงหันหน้าเข้าไปนะอย่างนั้นอะ
ได้ละเจตจำนงของมึงอะ
โอเค
แล้วก็ตายไปหนึ่งตัวพอดีสวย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 จะไปหนึ่งตัวให้
กูไม่ไอ้นี่ละไม่ตกปลาแม่งละ กูไล่ฆ่าแม่งดีกว่า
อะไรมึง ความเร็วกูเหนือกว่ามึงอยู่แล้ว easy yeah
มี early แล้วบอก easy เหรอ โถมไหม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 
เอาเลย
โถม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 โลโลโลหนึ่งตัวลงตัว
เอาแล้ว อยากจะว่าเฮียโถมเนี่ย
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเหลือ early ตัวเดียวแล้วโถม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  easy เหรอ เฮ้ยมันยังแพ้แล้วยัง easy
จิตใจเขาแน่วแน่มากว่ะคนนี้
เหี้ย
กูชอบอ่ะ